ในปราสาทบนเกาะ Isle of Wight ใกล้กับชายฝั่งทางใต้ของอังกฤษ รอดเบอร์แมนเจ้าของกิจการเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกษียณอายุแล้วได้เก็บสะสมคอลเลกชันส่วนตัวซึ่งเป็นของในยุคเริ่มต้นของไฟฟ้า
Chance to see some of the valves.
บางคนอาจจะสะสมสแตมป์แต่รอดเบอร์แมนมีความหลงใหลในหลอดสุญญากาศหรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่าหลอดไฟ
Five.
คอลเลกชันของเขาแสดงให้เห็นประวัติศาสตร์ของไฟฟ้าโดยเขาเก็บสะสมหลอดสุญญากาศไว้เกือบ1 ล้านหลอดหนึ่งในของล้ำค่าของเขาคือหลอดเฟลมิงจากปี 1889
About 1889.
นักวิจัยในยุคเริ่มแรกทดลองใช้ลวดเส้นเล็กๆในหลอดสุญญากาศแต่กลับเป็นเซอร์จอห์น เอมโบส เฟลมิงนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษที่ค้นพบศักยภาพของมัน ของอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจคือเครื่องส่งแบบสปาร์คซึ่งประดิษฐ์ขึ้นโดยมาโคนีและเป็นหัวใจสำคัญของระบบวิทยุมันจะส่งคลื่นออกไปทุกความถี่และถูกใช้เพื่อส่งรหัสมอร์สเท่านั้น หลังจากที่เฟลมิงตระหนักว่าหลอดสุญญากาศอาจนำมาใช้เพื่อขยายคลื่นวิทยุที่อ่อนแรงได้ทำให้ระบบวิทยุสมัยใหม่สามารถพัฒนาขึ้นจนส่งคลื่นความถี่เฉพาะได้
เขาเรียกมันว่าวาล์วเพราะสิ่งนี้ยอมให้กระแสไฟผ่านได้แค่ทางเดียว และนั่นก็คือที่มาของชื่อล่ะครับ ชาวอังกฤษเรียกหลอดไฟว่าวาล์วส่วนอเมริกันเรียก tube ซึ่งเป็นชื่อย่อของ vacuum tube ล่ะครับ
ในยุค 1920 วิทยุหลอดก็เริ่มที่จะปรากฏให้เห็น ในปี 1927 จุดกำเนิดของวงจรรวมก็มาถึงเมื่อบริษัทโลเวอร์ได้พัฒนาหลอดสุญญากาศที่ชื่อว่า Lover 3 NF ซึ่งรวมไตรโอด 3 อัน ตัวเก็บประจุ 3 ตัวและตัวต้านทาน 4 ตัวไว้ในหลอดเดียวกัน
เหตุผลที่ต้องผลิตออกมาเช่นนี้ก็เพราะในเยอรมนีช่วงปี 1927 นั้นมีการเก็บภาษีเครื่องรับวิทยุโดยขึ้นอยู่กับจำนวนของหลอดสุญญากาศวิธีนี้ใช้หลอดเพียงหนึ่งหลอดจึงช่วยให้เสียภาษีน้อยลงไงล่ะครับมันเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
คอลเลกชันของรอดกระจายอยู่ทั่วปีกด้านหนึ่งของปราสาทโดยเขามีห้องพอที่จะจัดแสดงเพียงแค่ 5% ของของสะสมทั้งหมด จอห์น เฮาส์ฟิลด์แขกของเขากล่าวว่าคนที่เก็บหลอดสุญญากาศมากขนาดนี้ต้องมีความคิดที่เป็นเอกลักษณ์
ผมคิดว่ามันน่าทึ่งมากเลยทีเดียว เรียกว่าต้องมีสมองพิเศษจริงๆ ถึงทำอะไรขนาดนี้ได้ ผมคิดว่าเขามีหลอดสุญญากาศมากกว่า 250,000 หลอดเลยทีเดียว
เมื่อทัวร์ใกล้จะจบลงเบอร์แมนยังมีอีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์โบราณไว้โชว์แขกของเขา
These things are called Geissler tubes.
หลอดไกลสเลอร์ได้รับการประดิษฐ์ขึ้นมานานก่อนหลอดสุญญากาศ โดยกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านหลอดที่บรรจุก๊าซต่างๆไว้ ก๊าซจะทำให้เกิดไอออนและเรืองแสง
The ionizers
ทุกวันนี้เรารู้จักมันในฐานะหลอดนีออน
what give you.
ซึ่งตั้งชื่อตามก๊าซชนิดหนึ่งที่เรืองแสงเป็นแสงสีแดงสด หลอดสุญญากาศขนาดใหญ่นี้ได้มาจากเครื่องส่งวิทยุเก่า โดยจะช่วยขยายสัญญาณวิทยุที่เบาบางให้เป็นแรงดันไฟฟ้าอันทรงพลัง แต่สิ่งต่างๆได้ก้าวหน้าไปมาก
ปัจจุบันโทรศัพท์มือถือสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ผ่านทางเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากประกายไฟและเครื่องมือวัดคลื่นเมื่อหลายร้อยปีก่อนจริงไหมล่ะครับ